ครับจากณัฐแทรกเตอร์นะครับวันนี้นะครับผมมีรถขุดนะครับคูโบต้า 91-3X นะครับตัวนี้ปี 56 มีเล่มทะเบียนครบนะครับเพิ่งเก็บสภาพเสร็จนะครับตัวนี้ก็ขายตามสภาพนะครับแบบนี้นะครับมีเก็บสีให้แล้วเรียบร้อยนะครับใครที่สนใจนะครับตัวนี้ระบบไฟฟ้านะครับใช้งานไม่ได้นะครับก็คือระบบหมุนปรับเร่งไฟฟ้าใช้งานไม่ได้ก็จะเป็นแบบแมนนวลเนาะเอาสายดึงเอานะครับคันนี้จะอยู่ที่ราคา 265,000 บาทนะครับ 265,000 บาทเล่มทะเบียนนะครับเอกสารชุดโอนมีพร้อมนะครับพอดีเพิ่งออกจากอู่สีมาเมื่อกี้นะครับเพิ่งออกจากอู่สีมาเมื่อกี้ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับตัวนี้ก็ส่งให้ฟรีนะครับ300 กิโลเมตรแรกเหมือนเดิมนะครับ เครื่องติดแล้วครับนิ่มๆนะครับ นี่ครับเร่งนะครับ เดินมาดีกว่าพี่ซี่ไอพี่ เดินมากัน เครื่องดีปั๊มดีตัวเดินดีนะครับ ตัวนี้เป็นรถขุดนะครับ หมุนหน่อยเด้อ ตัวสวิงเอลดีนะครับ เอลดีเอลแน่นนะครับ สวยๆครับคันนี้สวยๆเลยนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับราคานี้นะครับเราจัดส่งฟรี300 กิโลเมตรแรกนะครับยกตัวครับ ปึ๊บนะครับ ปึ๊บนะครับ ดึงสายคันเร่งหน่อย อันนี้คือดันตัวในรอบเครื่องเดินเบานะครับนี่ รอบเครื่องมันไม่ได้ ดูเดินแท็กครับ โอเค ใครสนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับมาดูรถได้ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับเดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวผมทำสายคันเร่งให้ใหม่นะครับรถใช้งานได้ปกตินะครับเครื่องเกียร์ปั๊มดีโอเคครับพี่ๆขอบคุณครับ